สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะจ๊ะ นี่ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาจะพาทุกท่านมาดูวิธีการปะยางในรถไถนะจ๊ะ มาดูทุกขั้นตอนกันเลยนะคะ อันดับแรก ช่างเขาถอดยางให้แล้วนะคะ เราก็จะมาดึงยางในออกมาจ้า นี่ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะคะ ออกมาเสร็จเรียบร้อย หลังจากนี้เราก็จะทำการหาสิ่งที่ตกลงไปนะคะ เอาออกให้หมดเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามลืมอุปกรณ์ในนั้นนะ ไม่งั้นเวลาใส่เข้าไปแล้วยางเขาก็จะรั่วเหมือนเดิมนะจ๊ะ มันสิงานเข้าเฮาเลยนะพี่น้อง ต้องงัดใหม่แล้วมันเมื่อย เมื่อยได้ยางเส้นใหญ่ๆ จั่งซี้ มาหลังจากนี้เราก็จะมาทำการเติมลมนะจ๊ะ เติมก็ใช้เวลาโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันเส้นใหญ่เนาะ ส่วนลมสิเต็มที่ เติมก็เติมให้แบบว่ายางแข็งๆ แข็งๆ เด้อจ้า แบบว่าข่มลงให้มันตึงๆ ตึงๆ น่ะนะ ตึงๆ อันมันเส้นใหญ่ๆ คือข่อยนี่ล่ะ เออ นี่ๆ เติมไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ ใช้เวลาจักหน่อยพี่น้อง เติมลมยาง มา บ่ถนัดเข้ามานั่งข้างในเลยพี่น้อง นั่งเติมก็ได้ อุ้ย พอดีกับข่อยเลยพี่น้องเนาะ เอาไปลอยน้ำคือสิดีเนาะ นี่ ให้มันใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอเคไหม ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น หลังจากนี้เราก็จะไปทำการจุ่มน้ำที่อ่างเงินล้านของเจ๊ตุ๊กตานะคะ จุ่มเพื่อที่จะหาแผลรั่วของยางนะคะ เห็นไหม เห็นไหม รั่วแล้วนะจ๊ะ รั่วแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำมันสิฟงพาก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 ออกมานั่นน่ะ เห็นแล้วแล้วเฮาก็มาร์กจุดไว้ แล้วเฮาก็ปล่อยเด้อพี่น้อง ปล่อยลมออก นี่ ในระหว่างที่เรารอลมให้ออก เพราะว่าลมบ่แฟบก็เจียยางบ่ได้เด้อพี่น้อง เจ๊ตุ๊กตาก็มาทำการมัดผมพี่น้อง ทำสวย ทำสวย บ่แม่นหยังดอก อันผมสิเหี่ย เหี่ยลงไปใส่กาวนะ หัวแต่สระหัวใหม่ๆ นะพี่น้องเนาะ ที่บ่มัดตอนแรกก็มันบ่ทันได้แห้ง บัดนี้มันแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็มัดไว้จักหน่อย มัดจุ่ม มัดจุ่มไว้นี่ล่ะ นี่ ผู้หญิงอย่าหยุดสวย คันสิมัดจุ่มเดียวก็สิบ่มีผู้ท้วงอะนะ ต้องมัดสองข้าง มัดแกะพี่น้อง คนค่อยสิท้วง ป่วงแหน่จักหน่อยเด้อ ข่อยก็ได้ ข้าวงายก็บ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ย ทำงานหาเงินก่อน นี่ งามแล้ว งามแล้วพี่น้อง โอ้ย ก็บ่ท่อกัน เดี๋ยวค่อยเฮ็ดใหม่เนาะ แต่ว่าปะยางก่อนดอกพี่น้อง นี่ลมหมดแล้วนะจ๊ะ เราก็มาเจียยางด้วยบอสของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่ เห็นบ่ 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 ลมเบิดมันก็เจียได้ ถ้าลมหลายๆ มันเจียบ่ได้เด้อพี่น้อง ยางเขาสิแตก นี่มันมีเทคนิค เทคนิค เจียไปกว้างๆ กว้างๆ กว้างก็หูมันหัวเด้อ นี่กว้างหลายเติบแล้วพี่น้อง คำนวณเอาเด้อผู้ใดก็ได้ นี่ ปื๊ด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  บอสก็เริ่มสิเบิดอายุแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มสิเปลี่ยนลูกบอสใหม่อยู่ เขาเอิ้นบอสเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ตุ๊กตาถืออยู่นั่นเด้อ บอสเจียยางว่าซั่นว่า นี่เห็นไหม เห็นไหม มันเนียนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอากว้างๆ โอเซไป โอเซไป นี่ โอเซแล้ว โอเซแล้ว ถอดบอสพี่น้อง บ่ซั้นเฮาสิไปเตะไปซูนคิงมัน มันสิบาดมือเฮาได้เด้ บอสก็ได้ หลังจากนี้เราก็จะมาทำการทากาวนะพี่น้องนะ แต่ว่ากาวแห้งพี่น้อง ทาบ่ได้ ต้องผสมก่อน นี่ผสมน้ำมันนะคะ น้ำมันเบนซิน เบนซินเด้อพี่น้องเด้อ ดีเซลบ่ได้เด้ ดีเซลมันบ่เปื่อย อิหยังบ่เปื่อยวะติ ยางดิบบ่เปื่อยพี่น้อง ถ้าเป็นเบนซินมันทำปฏิกิริยากันเนาะ มันก็ทำให้มันเปื่อย เปื่อยแล้วมันก็เป็นกาวมาให้เฮาทาเนาะ ทายางนี่ล่ะพี่น้อง ทาหม่องปะยางนี่ล่ะ ยางในต้องใส่กาวดำเด้อจ้า เวลาปะ ถ้าอยู่ทางนอกก็กาวเขียวก็ได้พี่น้อง ทื่นมันเลยก็สตีมเย็นได้คือกันจ้า ขี้คร้านกลับคืนมาเนาะ ตอนนี้อยู่ในร้านก็ทำตามสเต็ปนะคะ ทาไปเรื่อยๆ ทาให้ทั่วพี่น้อง หลังจากนี้เราก็จะมาทำการตัดยางดิบนะจ๊ะ ตัดให้เป็นสองท่อนเลยพี่น้อง สองท่อนหรือสองชิ้นนะคะ สองชิ้นใหญ่ๆ นิดนึง ให้มันกบฮูฮั่วได้เด้อพี่น้องเด้อ ให้มันกว้างกว่าหม่องแผลฮั่วของยางเนาะ แต่ว่าอย่าให้มันใหญ่เกินอันที่เฮาเจียไว้เด้อ เพราะว่าเวลามันทำปฏิกิริยาแล้ว มันเปื่อยแล้ว มันสิใหญ่ มันสิบ่งาม นี่ แล้วก็แกะพลาสติกออกพี่น้อง เอิ้นง่ายๆ คือว่าแกะเกียออกไป ทั้งสองอันเลยเด้อจ้า แล้วก็มาประกบไว้จั่งซี้ล่ะ แล้วก็ทากาวดำพี่น้อง ทากาวคือเก่าเด้อจ้า อีกรอบหนึ่ง นี่ ทาแล้วแล้วเฮาก็สิไปทำการขึ้นเตาปะเด้อพี่น้องเด้อ ไปปะยางกันนะจ๊ะ ก็ฮกๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเจ๊ตุ๊กตาเนาะ ก็ฮกคือเก่าล่ะจ้ะ สเต็ปเก่า สเต็ปเดิม รกเหมือนเดิม ถ้าบ่ฮกก็บ่แม่นเฮือนหลังนี้นะพี่น้องเด้อ นี่เฮากระดาษนะคะ กระดาษสมุดลูกนั่นแหละพี่น้อง อันใดเขาเซาเขียนแล้วน่ะนะ เอามาเป็นกระดาษฮองปะยางได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องซื้อ บ่ต้องหา วัสดุรีไซเคิลนะคะ นี่ เห็นบ่ เทสเตาก่อนพี่น้อง เทสเตามันตรงบ่ มันบ่ตรงมันก็ปะบ่งามเด้ นี่ มันสิได้ขึ้นหลายรอบอะนะ ขึ้นหยังวะติ ขึ้นเตาปะเด้อจ้าเด้อ นี่ เห็นบ่ ใกล้ได้แล้ว ใกล้ได้แล้ว ทดสอบ ทดสอบอีกรอบหนึ่ง ได้บ่ เบิ่งดู ตรงบ่ โอ้ย ต้องแน่คักๆ เด้อพี่น้อง ตรงแล้ว ตรงแล้ว ตรงแล้วก็เสียบปลั๊กกดไฟเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะจ๊ะ
อย่าลืมกดไลค์กด